ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อทำการล็อกอินนะครับหาเงินเข้ากระเป๋า wallet กันนะเออนะทุกคนตรงนี้สามารถทำได้จริงด้วยนะตรงนี้สำหรับคนที่อยากรู้นะครับก็ดูคลิปให้จบนะทุกคนดูคลิปให้จบมันก็ออกมานานแล้วนะทุกคนเผื่อคนที่ยังไม่รู้ไงทุกคนเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมก็จะมาบอกเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคนทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับใต้ล่างคลิปนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็กดเข้าไปที่ในลิงก์กันเลยนะโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในลิงก์เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่นะอยู่ในลิงก์เรียบร้อยแล้วนะถ้าเพื่อนกดมาก็จะประมาณนี้นะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนทำการกดรับไปนะทุกคนนี่นะครับกดรับรางวัลนะกดรับไปเลยนะครับนี่นะกดเช็คอินนะทุกคนมันก็จะเขียนบอกว่าเช็คอินต่อสามวันนะครับเพื่อรับรางวัลพิเศษนะทุกคนเอ้ยถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคนนี่นะครับเราก็ทำการกดล็อกอินรับไปนะทุกคนนี่นะครับเราสามารถรับได้วันละสามบาทนะทุกคนวันละสามบาทเลยนะทุกคนสำหรับคนที่อยากลองทำดูนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะทุกคนสำหรับคนที่อยากทำลองดูตัวนี้สามารถซื้อบัตรทรูก็ได้นะทุกคนซื้อบัตรทรูก็ได้ซื้ออะไรอย่างอื่นนอกจากบัตรทรูก็ได้นะสำหรับคนที่อยากหาเงินเข้ากระเป๋า wallet นะนี่นะรายละเอียดการเล่นนะทุกคนรายละเอียดการเล่นนะครับก็จะเป็นการถอนอย่างเดียวไม่ใช่การถอนอีกการล็อกอินอย่างเดียวนะทุกคนวันแรกนะทุกคนวันแรกกับวันที่สอง สี่ ห้า หกนะครับก็สามารถล็อกอินได้วันละสามครั้งนะทุกคนสามครั้งนะทุกคนหรือวันละสามบาทนะส่วนวันที่สามกับวันที่เจ็ดนะครับเพื่อนๆสามารถรับสูงสุดถึงวันละสิบบาทนะทุกคนส่วนวันที่สามกับเจ็ดนะวันละสิบบาทนะครับก็จะประมาณนี้นะทุกคนขั้นตอนการเล่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่เพื่อนๆทำการกดมาล็อกอินนะครับก็สามารถรับเงินเข้ากระเป๋า wallet ได้แล้วนะทุกคนโอเคนะก็การถอนนะทุกคนการถอนขั้นต่ำนะครับก็จะอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับเพราะการถอนขั้นต่ำตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องล็อกอินให้ครบสองร้อยบาทนะครับถึงจะสามารถถอนได้นะโอเคนะครับวิธีการนะทุกคนที่เพื่อนๆจะใช้เงินนะทุกคนจะใช้เงินตรงนี้นะถ้าเพื่อนถอนออกมาแล้วนะครับมันก็จะอยู่ในกระเป๋าของเรานะทุกคนนี่นะก็จะอยู่ใน Lazada Wallet นะทุกคนก็อยู่อยู่ใน Lazada Wallet นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับวิธีการซื้อนะทุกคนวิธีการซื้อสำหรับ Wallet ตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนพิมพ์เข้าไปเลยนะครับบัตรทูนะนี่นะ บัตร True Money นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะทุกคนนี่นะก็จะเขียนขึ้นออกมาแบบนี้นะทุกคนเพื่อนๆสามารถทำการซื้อได้นะทุกคนเป็นบัตร True นะเป็นบัตร True นะครับก็ทำการกดซื้อไปนะครับถ้าใครอยากซื้อนะก็เป็นบัตรนะทุกคนเพื่อนๆต้องเลือกร้านดีๆนะทุกคนเลือกร้านดีๆนะครับเพราะมันจะมีบางร้านที่อาจจะไม่ตรงปกก็ได้นะหรือถ้าใครไม่จำเป็นต้อง ซื้อ wallet ก็ได้นะครับหรือซื้อบัตร True ก็ได้นะครับซื้อเป็นพวกสิ่งของก็สามารถซื้อได้นะครับซื้อได้ทุกอย่างใน Lazada นะซื้อได้ทุกอย่างใน Lazada ยกเว้นนะทุกคนยกเว้นพวกเอ่อ พวกเติมเงินพวกนี้นะครับไม่สามารถทำได้นะครับจ่ายบิลค่าไฟพวกนี้ไม่สามารถทำได้นะถ้าเป็นสิ่งของนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อได้นะทุกคนในวงเงินที่เพื่อนๆทำการถอนออกมานะนี่นะครับก็จะเป็นบัตรทรูนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อได้นะนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากลองทำดูก็ ลองทำได้นะทุกคนลองทำได้นะครับแค่ล็อกอินก็สามารถทำการรับได้แล้วนะทุกคนก็ถือว่าง่ายใช้ได้นะทุกคนถือว่าง่ายใช้ได้นะครับสำหรับคนที่อยากลองทำดูก็จะประมาณนี้นะก็จะประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคนที่อยากลองทำดูก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วละกันนะทุกคนเผื่อคนที่ถามหาลิงก์นะโอเคนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ